โอ้ยใส่นี่ไหม โอ้ใส่สวยขนาดครับน้ำขึ้น โอ้สุดยอดเลยครับ <laughs> มาแล้วครับปลากระแหครับผม โอ้ยมือเลยครับ
นี่ก็ปลามือครับ
ปลามือ
สวัสดีครับ พบกันอีกเทื่อเด้อครับ กับทีมงานสามสอหาอยากหากิน Channel มื้อนี้ทีมงานก็พากัน มาตกปลานะครับ อยู่ที่หมายธรรมชาตินะครับ เป็นหมายแม่น้ำป่าสักมื้อนี้ก็น้ำขึ้นหลายหลายดอกครับมื้อนี้ จักสิมีปลากินบ่ครับ
นี่ อันซอมันกับผสมเยอะอยู่ครับ ผสม ใส่อย่างเนี้ยครับมื้อนี้
ห้ามไม่ขนมปังแล้วก็บปิดครับ
อ๋อมีมะขวิดน้ำเนาะ เอามาลองกันบ้างครับมื้อนี้เป็น ผสมห้ำผสมขนมปังแล้วก็มีมะขวิดน้ำ บางครับคุณก็ พานผสมนะครับกำลังลงเบ็ดอยู่
เอาแล้วเอาแล้ว อยู่แล้วอยู่แล้ว อยู่แล้ว เออ อย่างนี้เขายังชั่ว เบ็ดลงยังไม่ครบ
มาแล้วครับมาแล้วมาแต้มหนึ่งมาแล้วครับ แต้มมัน
ขั้นแรกวะนะที่ลง
ขั้นแรกครับขั้นแรก แรกครับแต้มมันครับ
อู้ใสสวยใสสวย
ใส่สวยครับใส่สวย
เตะบอกโอ้
บอ
เจ้าเตะขั้น
เตะเตะเตะ ใส่สวยครับใส่สวย มาแล้วครับปลามัน มาแล้วครับปลามันปลามันครับใส่สวยครับใส่สวย
โอ้ใส่สวยขนาดครับน้ำขึ้นปลาใหญ่กินตัวนี่ อันนี้ครับลงครับลง เก็บครับเก็บมันมันครับบานนี้ อ๋อมาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว เสียงกระดิ่งมาเลยครับ นักครับนักใส่เนาะใส่สวยบอ จึ๊บ โอเคครับผม โอ้ ปลาใส่ครับปลาใส่ มาแล้วครับ แต้มที่สองครับ ท่านสอสุ่มโจมตีสุ่มโจมตีอย่างเดียวเลยบ้านน่ะ สองต่อศูนย์นี่นับได้ป่ะนี่
ป่าบ่เฮ็ดโอที่บ่ป่า โอ้ คาถาบ่ได้ผลบ่คือเงียบจ้ะ โอ้คาถาเสื่อมบ่
จำสูตรได้มา
โอ้ยตายตายตาย
ลองเบิ่งครับ เอา กอกัน จึ๊บ มันเป็นดิดๆบ่
ดิ้นโดนแล้ว
ว้าว
ตัวนี้ก็ดิ้นนี่
ฮะ
แต่ว่าเงียบ แม่นมีปลาอยู่บ่คือใส่สิ
จีแมนดูใส่ใส่ จ้าเอ๋ ตาแหล่ ทันทัน ปลาตะเพียนหางแดง พามพามปลากระแหครับผม ขอบ้างนะครับขอบ้างนะครับ ปลากระแหครับผม
เออนี่ พี่พี่ไหม พี่ เห็นมันสั่น
อุ้ยสูดปัด <laughs> ดึงเข้ามาจากหน่อยก่อน บัวมันจีน ปลาบ่มีอันดึงนะ คักหลายปันตัวใหญ่แห้ง มัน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  จิบจิบเพียงจิบจิบเพียง โอ้สั่นติ๊ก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  ว้าว เอามาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ โอเค อู้อู้อู้ก็ดึงแห้งเลย อู้ส่งดึงแห้งแท้ เอาเอา ฟืบ อู้ใส่สวยอยู่ใส่สวยอยู่ เอ้ย เออใส่สวยครับผม
มันครับมันมันใส่งามครับ
กำลังไงบ่
ครับ
โอ้
ตอกมัดแล้วครับ
โอ้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เติบอยู่ครับตัวใหญ่เติบอยู่ครับ นี่แหละครับโอ้โห นะครับอีกแต้มแต้มนึงโอ้ตัวอ้วนดี เอ้า โอ้ยขั้นผมดึกตัวนี้ โอ้แมนแมนแมนแล้วแมนแล้ว
โอ้โหน่ะ
อู้ครับตัวนี้ บิ๊กอาร์ครับตัวนี้ เอาละครับรอบคำครับผม
เอ้า สวยๆครับใส่สวย ครับใส่สวยครับ กำลังใส่สวยครับ ฝ่ามือครับฝ่ามือเออนั่นแหละฝ่ามือครับ
โอ้โห ตัวนี้ของจริงครับตัวนี้ รอบคำเลยครับตัวยางงามเลยครับ
โอ้คันนี้ผมตีไว้ครับผมจำได้อยู่นี่นี่คันนี้ผมตีไว้
เอาเลยครับใส่นี่
เออ
นี่ผมตีไว้มุมผมแม่นี่ นี่คันนี้แหละชมภาษาไป
โว้วแว่นตัว โอ้ครับครับครับรอบคำใส่ไงโอ้มือนี้ใส่ดีเนาะ ครับครับพี่น้องมือนี้ ใส่สวยขนาด ใส่ไงเลยครับมือนี้
เอานะเอาไหมตัวไหนอ่ะสองอันบ่
สองขั้นเลย
โมเมนต์โมเมนต์เดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกจากไม้มั้ง
หน่อยขั้นหน่อย
เอาออกจากไม้มั้ง เออเอาออก
ขั้นหน่อยขั้นหน่อยขั้นหน่อย
มามันดึงขั้นนี้เด้
ทั้งคูเลยเหรอนะขั้นหน่อยดึกดึกดึกอยู่นะ
ใจเย็น
นั่นเห็นว่าทั้งคูเลย นั่นน่ะทั้งคูเลยนะ โอ้โหเอาสงสัยตกใส่แต่นี่แล้วละผม โอ้สามคันพร้อมกัน ผู้ละคันเด้อ โอ้ย
เอาขั้นใดสิติดก่อนเอา
นั่นนั่นที่แล้วแล้วนะ
คันนี้แห้งก่อน
ทั้งคูเลยเหรอ ทั้งอันนั้นก็จะเอาเอา
ของ ของบ่อยู่ อยู่ดอก อยู่ป่าอยู่อยู่ตัวมันของไง
ตรงนี้ไหลหนีเลยเห็นไหม เอ้ามันของกันดิ เนี่ย คู่ครับ อ่านะ
นี่ดิปลานี่ดิ
เอาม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 าผมมา
ปลาตัวไหนตัวน้อย
ลงลงเจ้าลงเจ้าลง
ปลาตัวน้อยบ่
แม่นตัวใหญ่ท่านมาอยู่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวหมุดไปหมุด
โอ้ รอดมาตารอดมา เห็นบ่
รวม โอ้ยพันกันแล้วพันกันแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออขามันทั้งพี่เออ
รุดแล้ว
โอ้ยนะ
ย่างมาทั้งพี่ บอกย่างมาทั้งพี่เออดึงเขา
ไปยังไป
ครับครับโอ้ใส่สวยครับใส่สวย
คันเก่าคันเก่า
นานบัดนี้
โอ้ยแสดงว่าที่มึงเงี้ยหมด ไปยังมันพันกันผมติดคันนี้ เดียวนี่เออ
สายพันกัน
เอาพันนั้นคือเงียบบัด
โอ้ใส่สวยเลยครับ โอ้ หลอบคำครับหลอบคำ พี่น้องเมืองน้ำกัน โอ้ใส่สวยเลยครับว้า ขนาดนี้เลยครับ
ของแท้เลยบ่
ขอเก็บปลาก่อนเลยครับมัน อืม ท่านสอท่านสอ อีกแล้วเลือกผิดชีวิตเปลี่ยน <laughs> อันนั้นก็ติ้งติ้งดีเหมือนกัน
จริงๆอยู่แต่หาย
โอ้มันจะใส่สวยเนาะคำๆมากนี่เนาะ
หืม
กิ่งลงไปเลย
ใส่
ว่าบนนี้ ตัวตัวตัวกิ่งลงเลย
ทำยังไงไม่ดีดตรงๆอยู่ไหม จบ ลงน้ำเลยลงน้ำเลย อยู่ อุ้ย <laughs> ได้เห็นมานี่ละเห็นบ้านวสุโดดน้ำ ปลาลอยฟ้าบ่ ปลาลอยฟ้าครับผม โอ้ใส่สวยครับใส่สวย
โอ้ย อยากได้ โอ้มันเป็นหลุมนะมึงนี่อ่ะ
<laughs> อู้ใส่งามใส่งาม
มันเป็นหลุม มันเป็นบ่วงน้ำลงไหม
ใส่สวยเลยครับ หนึ่งแต้มรอบเย็น
มันอาตะก็ หายดักเอ้ยบ่หายไป โอ้กินเลิกเลยนี่
ใส่สวยครับปลาช่วงค่ำ
โอ้เห็นแต้มตัวนี้
โอ้ช่วงค่ำนี่ใส่สวยครับ เอาอู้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 มาแล้วครับมาแล้วอีกแล้วครับรอบค่ำนี่เป็นอยากล่องครับ ใจเย็นใจเย็น เออ เอา แม่นตัว เป็นยังไงครับ อู้ยใส่นี่ไหม ปืด มาเลยครับมาเบิ่งมาเบิ่งโอ้พี่น้อง ใส่นี่สุดยอดดีเลยครับ แบบนี้กับเขาครับโอ้โหเกือบทำหนาเลยครับตัวนี้โอ้สุดยอดเลยครับ <laughs> สุดยอดดีครับ โอ้โหโอ้โหใส่นี่ไหม ใส่อะไรเก่งเลยครับปวดเกือบปลามือเลยครับ ปลามือเลยครับนี่โอ้โห
มาตัวนี้ไหม เพิ่นมาที่หลังมันคือดังแท้ โอ้บางงานนี้บางงานนี้ญาติเบิดเลยเด้อบางงานนี่ <laughs> บางงานนี้ญาติเบิดเลยครับ โอ้นี่ครับ ง่ายครับครับตัวนี้ นี่ครับกับมันซ้ำหนาผมเลยว่ะ โอ้ย ครับครับครับ นี่แหละครับสรุปผลงานมื้อนี้ครับ ก็กินนี่ครับ
อ้าว
กับเวลาสองชั่วโมงครึ่ง เอา อยู่อยู่น้ำต้มนะต้มนะ ครับอันนี้ก็เป็นปลาเดี๋ยวจะเอามาต้มนะครับ เป็นหัวปลากับปลาไอ้ชุบตัวที่มันน้อยๆครับแล้วก็จะต้มกินกับต้มกินกับลาบปลาครับ น่าสวยป่ะพ่อขั้วมือเนี่ย
อยู่สวยอยู่
โอ้สวยสวยครับเนี่ย
พวกเขา
ครับพ่อขั้วมันเฮ็ดมาไว้ถ้าฟักครับมัน
ปักเลย
เพิ่นเอาน้ำจากต้มนะครับมาลวกปลาที่ฟักไว้นะครับ
แตะแตะแตะ
เทน้ำนัวขึ้นใส่หม้อก่อนบัด
ก็ หอนหอนขนาด ว่า เป็นพอเลย
น้ำหนึ่งครับน้ำที่สามลวก
ตั้งไว้หันแล้วก็แล้วก็ครัวเขาครัวก็ตั้งไว้หัน
น้ำที่สามครับ อะไรครับ
ขออนุญาตครัวเขาครัวกันนะครับเปิ้ล
มัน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 ขนาดปลา
โอ้มันเนาะ
น้ำมันเออมันอยู่
มึงมึงครับมึงพี่น้องมึง มึงใกล้ๆครับ
น้ำมันขนาดเลย
แล้วพริกพริกลาบจากลำปางนะครับ เหนือผสมอีสานเด้อบานนี้ ใส่ข้าวคั่วทางอีสานเพราะว่าไอ้อีสานใส่ข้าวคั่ว
จะได้แซ่บได้ครับ
แต่ว่าลำปางเขาทางโน้นเขาไม่ค่อยใส่กันเนี่ยข้าวคั่ว
เอาละครับก็เลยตีเกียร
อ่ะแล้วแล้วชูรสนะครับชูรส
อืมเออ
อ๋อ
แต่ว่าสิทอดปลา
ไม่ต้องใส่เยอะ
เอาสไลด์สับไลด์ซะหน่อยสับหน่อยมันติวนะ
อืมทอดปลาไปทอดปลา
ใส่คือเขา ข้าวคั่ว คั่วไม่ให้หอม มะนาวนิดนึง มะนาวสองเอียงพอ โคเล่โคเล่
มันเก่าเลยละ
หอม
ใส่อีกว่าพริกนี่
หืม
นี่อะไร
เดี๋ยวที่
แต่ถ้านี่ห่อนี่
เป็นไงครับ แซ่บ โอ้เผ็ดดูเผ็ด
ใส่ใส่เป็น
หน้าเพิ่มมานี่
ตักเส้นนี้นะตักเส้นนี้นะเจ้าไข่ไปล้างครกไหนไปนะตำหู
ใส่ไรใส่ไรครับผม ปรุงรสครับผมเออลงไป
ตักใส่เลยครับมานี่
แล้วต้มค่อยๆเอาไหมเนาะค่อยต้ม
ต้มกันซอยเอาไม้กันเลยครับ นี่แหละครับลาบ ลาบปลาครับสดๆ
จบ อ่าโอเคครับ
อ้าวเติม
เดี๋ยวนั่น เดี๋ยวชิมอีก
ชิมชิมอีกรอบ
แล้วก็ชั่ว โอ้ไงโอ้ลืมได้ไงลืมได้ไงโอ้
เริ่มยัง
เริ่มที่เด็ดเริ่มที่เด็ด
โอ้เริ่มที่เด็ดครับเริ่มที่เด็ด
โอ้ย
ให้ปลาแดก
มันยอมถึงหน้ากันเนาะ
หลับ โบราณเนาะ มันก่อยเลยนะ
เฮ้ยสิมึงนะ
เอาซิมซิมซิม
เอ้ย นี่ทำยังไงเด้อ
เก็บบ่ โอ้ยแซ่บครับ
มะนาวจวดลงไป
นี่นะครับ กินหลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บน้อย
เอาบาน ใส่พริกลาบปะ
ดีได้หรอบ่มีเผ็ดกับบ่แซ่บเด้
เนาะ เอาโรย
พริกเล็กน้อยครับพริกลาบเล็กน้อย
สูตรไม่สูตรไม่ห้อง
เปิดพัดลมพร้อมสู่ด้วยตาคนพร้อมหมดครับ
โอ้จำอ๋อ เดี๋ยวพื้นที่
หอมหอม
เอาเส้นลงเหรอ
พอดี พอดีเป็น
เสียดายมึงกระแดกตอน
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้เด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทีมงานสามสอหาอยากหากิน Channel ให้ได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ